สวัสดีทุกท่านที่อยู่หน้าจอบ้านแม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่ก็สิมาเว้าเรื่องชีวิตประจำวันของแม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะบาดก็สิเป็นบทที่ 38 เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็ได้มาเบิดทุกอย่างล่ะ พาสปอร์ตอีหยังตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในออสเตรเลียเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ได้ ข้อยก็ผ่านมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ ข้อยก็บ่ได้ต้องได้ใช้เอกสารอีกเลย ในชีวิตของข้อยเนาะจ้ะเนาะ มาอยู่ออสเตรเลียก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานดอกจ้ะพี่น้อง มาอยู่ 20 ปี ก็บ่ได้ไปทำงาน ก็เลยสิมาเว้าเรื่องว่าไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยเว้าบ่ได้ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านนั่นข้อยเว้าได้อยู่ ก็สิเป็นพ่อแม่บ้าน เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้พ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่ก็เป็นผู้หาเงินหาทองให้ใช้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอได้อยาก พอได้กิน พอได้อยู่ไปซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็ดีไปอย่าง เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮาบ่ได้ตื่นเช้าต้องออกไปทำการทำงานเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮือนเฮา เมื่อยเฮาก็เซา บ่เมื่อยเฮาก็เฮ็ดต่อ บัดนี้ข้อยผัดแปงเป็นคนขยันจ้ะบัดพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เบิดมื้อเบิดเว็น บ่หยุดบ่เซา บ่หยังจักอย่างจ้ะพี่น้อง มีแต่เฮ็ด แล้วก็ถึงเวลาก็ไปกับย่าเนาะ ชีวิตแม่ใหญ่ก็ดูแลแม่ แม่สามีเนาะจ้ะเนาะ ดูแลเพิ่นก็บ่แม่นว่าไปดูแลไปนอนไปกินนำเพิ่นดอกจ้ะ เวลาสิไปหั้นไปนี่ก็ไปกันเป็นครอบครัว กับปู่กับย่า กับสามี กับแม่ใหญ่ สี่คนนี่ก็จะต้องออกไปข้างนอก ไปนำกัน ไปก็ไปเอนจอย ไปอันนั้นอันนี้ ไปหาบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหน่ ใช้ชีวิตจั่งซี้มาจนว่าย่าเพิ่นนั่นเบิดชีวิตจากโลกนี้ไปเนาะจ้ะเนาะ ย่าเพิ่นก็อายุหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นั่น ข้อยก็ดูแลเพิ่นไป โอ้ย เพิ่นดีใจ เพิ่นฮ้องข้อยว่าเป็นลูกเด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ฮ้องว่าเป็นลูกสะใภ้จักหน่อยเลย ก้าวเข้ามาอยู่นี่ มีแต่ว่าลูก ลูกทั้งนั้นน่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เลยได้ใช้ชีวิตง่ายกับปู่กับย่า เพิ่นก็ฮักข้อย ครอบครัวพ่อใหญ่เพิ่นก็ฮักข้อยทุกคนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย การที่เฮาเอาใจเฮาไปใส่ใจผู้อื่นน่ะ มันดีไปอย่างเลยจ้ะพี่น้อง อิหยังอันก็ตาม บ้านข้อยแฮ่งเป็นคนไทย คนอีสานบ้านเฮาเนาะ ตั้งแต่สมัยอีพ่ออีแม่มา หรือว่าสมัยตั้งแต่ไหนมาแล้ว มันก็ต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใส อันสวัสดอกสวัสดี ยิ้มไว้เป็นดีที่สุดจ้ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเด้ ครอบครัวของย่าข้อยว่า โอ้ย เมียเจ้าคือสิบ่เศร้าบ่โศกจักเทื่อเนาะ มีแต่ยิ้ม มีแต่แย้ม คือสิบ่มี